สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง PetchDee Computer สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับผม เราก็เห็นเห็นกันมาตั้งหลายวันแล้วนะครับว่าเวลาเราเปิดทีวีช่วงแข่งบอลนะครับจอมันจะมืดดำเป็นอย่างนี้นะครับ ช่องรายการเข้ารหัสนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็มีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ของเราเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายนะครับผมเบื้องต้นในการแก้ไขนะครับสำหรับกล่องใหม่นะครับ พูดถึงกล่องใหม่ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือลักษณะว่าอย่างช่องนี้มันจะไม่เจอนะครับ ช่องสามก็มืดเหมือนกันนะครับช่องสามก็มืดอมรินทร์ อมรินทร์เนี่ยดูได้อยู่นะครับช่องเจ็ดนี่ก็มืดนะครับ มันจะจอดำช่องสัญญาณช่องรายการเข้ารหัสนะครับผมมันเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้มาหลายวันตั้งแต่แข่งบอลก็เพราะว่าเกิดจากที่ ระบบ ระบบของ C band นะครับ C band เค ยู band พวกอะไรต่างๆเนี่ยเขา FIFA เขาให้มาล็อกนะครับเขาให้มาล็อกเพราะว่ามันสัญญาณมันข้ามไปหาเพื่อนบ้านนะครับ หาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ได้ดูบอลด้วยก็ต้องมาใส่รหัสให้จอดำอย่างนี้ ทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับอย่าง C band เนี่ยให้เปิดไปช่องแปดสิบเก้านะครับ แปดสิบเก้าเปิดไปที่ช่องแปดสิบเก้านะครับมุมแมลงนะครับจากนั้น ให้เรากด info นะครับ กด info แปดสิบเก้านะครับมันจะได้ประมาณ ต้อง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมันถึงจะอัพ โอ ที เอ ให้พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เราถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊ก หรือปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์กล่องนะครับกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ อันนี้ให้ทำเฉพาะรุ่นใหม่นะครับ รุ่นที่เป็น เอช ดี นะครับผมอันนี้ผมบอกวิธีแก้ขั้นตอนแรกนะครับ เพราะเราถอดปลั๊กออกมาปุ๊บพอเราเสียบปลั๊กใหม่นะครับพอเราเสียบปลั๊กใหม่ปุ๊บมันก็ทำการอัพ โอ ที เอ ให้เรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวคุณภาพสัญญาณนี่จะต้องหกสิบห้าขึ้นนะครับ ถ้าต่ำกว่าหกสิบห้ามันจะไม่อัพให้เราต้องไปปรับจานอย่างเดียวถึงจะอัพได้นะครับฟังให้ดีนะครับต้องไปปรับหน้าจานให้หน้าจานมันได้หกสิบห้าขึ้นนะครับ พูดถึงกล่องรุ่นใหม่ก่อนนะครับวันนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยอันดับที่สองเนี่ยให้เรามากดตรงคำว่ามิวนะครับ เนี่ยเป็นรูปลำโพงเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นการพูดง่ายว่ามิวก็คือเป็นการ สั่งปิดเสียงนะครับ เรามากดตัวนี้ค้างไว้นะครับ กดตัวนี้ค้างไว้อ่าลองดูนะครับกดตัวนี้ค้างไว้ กดค้างไว้นานๆเลยจนมันขึ้น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ปุ๊บนี่นะฮะต้องการที่จะกลับ ค่าเดิมหรือไม่ เราก็ตอบตกลงนะครับเลื่อนมาตกลงแล้วก็กดโอเคนะครับมันจะปึ๊บไปช่องรายการต่างๆแล้วก็กลับไปค่าเดิมของโรงงานนะครับ ทีนี้ อย่างที่สามนะครับอย่างที่สาม Up โอ ที เอ นะครับเมื่อกี้เราเปิดไปช่องแปดสิบเก้าแล้วก็ Up โอ ที เอ ใช่ไหมครับ เราเปิดไปที่ช่องแปดสิบเก้าและ Up โอ ที เอ นะครับ ก็คือเราถอดปลั๊กออกนะครับถอดปลั๊กเปิดขึ้นมาให้มัน Up โอ ที เอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้อง ได้หกสิบห้านะครับคุณภาพสัญญาณต้องได้หกสิบห้าแต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ไปปรับหน้าจาน อย่างที่สามนะครับให้กด L slash R นะครับ L slash R นะครับปุ่ม L slash R ก็นี่ L slash R เดี๋ยวเปิด นี่นะครับ โฟกัสนิดนึง เห็นไหม L slash R เห็นไหมฮะนี่นี่ตรงนิ้วโป้ผมเนี่ยฮะกดตัวนี้ค้างไว้นะครับกดค้างไว้เลย นะกดค้างไว้กดค้างไว้ ปึ๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวคอยดูนะครับขึ้นอะไรมาอ่ะมันไม่ขึ้นแต่มันจะรีเซ็ตเครื่องรีเซ็ตกลับมาครับคอยดูนะครับมันรีเซ็ต ตอนนี้มันบูตเครื่องใหม่กด L slash R มันจะต้อง up โอ ที เอ นะครับแต่ถ้ามันไม่ up เนี่ยเริ่ม up โอ ที เอ แล้วครับเนี่ย up โอ ที เอ นะฮะ เนี่ยถ้ามันไม่ up ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันไม่ up นะครับ ถ้ากล่องของใครไม่ up นะครับก็จะมีวิธีการแก้นะครับมีวิธีการแก้ นะครับเห็นไหมครับกด L slash R นะครับเห็นไหมครับ อพอมันบูตมาใหม่ปุ๊บ นะครับพอมันบูตมาใหม่ปุ๊บมันก็จะทำการ up โอ ที เอ อ่าออกไปไกลๆให้หน่อยหนึ่งปุ๊บเห็นไหมฮะ ห้าม กำลังบันทึกข้อมูลห้ามปิดเครื่องนะครับช่วงนี้ห้ามปิดห้ามปิดห้ามถอดปลั๊กห้ามโดนชนสายไม่งั้นมันจะ error กล่องของเรามันจะกล่องของเรามันจะ error เพราะว่ามันไม่ครบ คือมันลงไม่ครบมันจะอัพอัพ โอ ที เอ ไม่ได้นะต่อไป ถ้าของใครกด L slash R แล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้ต้องไปปรับหน้าจานนะครับต้องไปปรับหน้าจานนะครับปรับหน้าจานให้มันได้หกสิบห้าขึ้นนะครับอ่าทีนี้ ลองมาดูนะครับว่าช่อง เมื่อกี้สามสิบห้าใช่ไหมครับได้ไหม เห็นไหมครับช่องเจ็ด สามสิบห้าได้แล้วเพราะว่ามันอัพ โอ ที เอ ให้เราและมันจะใส่ bit key ให้เราด้วยมันก็เลยเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเข้า ดูได้ปกตินะครับช่องอะไรที่บอกว่าดำมืดอะไรก็หายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่องนี้มันมันเข้ารหัสอยู่เนาะช่องสาม นะครับช่องสามเข้ารหัสอยู่นะครับของกล่องรุ่นใหม่นะครับ ต้องกด info แล้วให้มัน ได้ หกสิบห้าขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ต้องได้หกสิบห้าขึ้นนะครับตัวล่างนี่สีเขียวเนี่ย อันนี้มันเจ็ดสิบนะครับ ถ้าหากว่ามันได้ต่ำกว่าหกสิบห้าต้องปรับหน้าจานนะครับ ผมกลัวว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมของฉันมันถึงไม่ได้ หน้าจานของคุณมันไม่ตรงมันไม่ความถี่มันไม่ได้เพราะว่าอาจจะเกิดจากลมพายุช่วงฝนสมัยช่วงฝนตกลมแรงอ่าหรือไม่ก็ พอลมมันแรงๆมากๆมันจะปรับมันจะเอียงหรือก็โยกนะครับทำให้ คุณภาพสัญญาณมันไม่ได้นะครับเราก็ไปปรับนะครับปรับให้มันได้หกสิบห้าขึ้นนะครับแล้วทีนี้นะครับช่องแปดสิบเก้ามันได้ก็จริงแต่ทีนี้ช่องสามสิบสามเมื่อกี้นะครับสามสิบสามมันไม่ได้นะครับดูนะครับสามสิบสามนะเห็นไหมผู้หญิงยกกำลังแจ๋วมันกำลังมีรายการให้มันปกติลองกด info ดูนะครับ info ฮะ info มันก็ขึ้นมาตั้งหกสิบเจ็ดเห็นไหมครับของผมนะ่ะมาโดนล็อกอ่าช่องนี้มันโดนล็อกทีนี้ที่ผมบอกว่าให้ถอดปลั๊กนะครับลองดูนะครับว่าผมจะถอดปลั๊กนะครับเปิดไปที่ช่องแปดสิบเก้าแล้วก็ กด info นะครับแล้วทีนี้ถอดปลั๊กเลยนะครับอ่าผมจะถอดปลั๊กนะครับผม กล่องรุ่น เอส สอง นะครับผมถอดปลั๊กนะครับ เอส สอง นะครับ อ่าผมจะถอดปลั๊กให้ดูนะครับผมอ่าดูพร้อมๆกันเลยครับจะอัดตลอดเลยนะครับกดถอดปุ๊บ อ่ากล่องดับไปแล้วนะครับรอประมาณหนึ่งนาที อ่ารอประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวผม ปรับกล้องลงนิดนึงจะได้ให้เห็นนะ นี่ครับถอดออกแล้วนะครับถอดปลั๊กออกแล้วนะนี่ครับถอดปลั๊กเลยนะครับ ถอดปลั๊กเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม ขอดูว่ามันจะอัพ โอ ที เอ ให้ไหมนะครับเสียบเลยนะครับ อ่าผมเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับเสียบปลั๊กไปแล้วอ่าเครื่องเปิดมาแล้วนะครับรอดูว่ามันจะอัพ โอ ที เอ ให้เราไหมนะครับถ้ามันอัพมันก็จะดูได้นะครับ นะดูก่อนนะว่ามันอัพให้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไปดู สามสิบสาม ไม่อัพนะครับไม่อัพนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันไม่อัพ มันไม่อัพ โอ ที เอ ฮะถอดปลั๊กก็ไม่อัพ โอ ที เอ ก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้นะครับผม แต่ทีนี้ทำยังไงล่ะครับทีนี้ก็อ่ะ ให้เรากดเมนูนะครับกดเมนูนะ ถ้าถอดปลั๊กออกแล้วมันไม่ได้นะครับให้กดเมนูนะครับขั้นตอนนี้ ให้มาเครื่องมือนะเครื่องมือให้เราอัพเองเลยอัพด้วยการกดเองเลยนะครับเมื่อกี้ถอดปลั๊กแล้วมันไม่ยอมอัพมาอัปเกรดทางดาวเทียมเลยนะครับกดโอเคนะครับกดโอเคเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าถ้าบางคนจะทำอย่างผมไม่ได้เพราะว่า ช่องคุณภาพสัญญาณมันไม่ถึงหกสิบห้าย้ำนะครับมันไม่ถึงหกสิบห้าอ่าผมจะลองทำดูว่าผมจะทำได้ไหมมัวแต่โมอยู่ได้ทำไม่ได้ได้อายเขาอ่านี่นะครับ ของผมเป็น C band นะครับศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับ C band นะครับถ้าเป็นของ เค ยู band ก็ มันน่าจะปรับอัตโนมัตินะของ เค ยู band ตัวข้างบนจะเป็น เค ยู เนาะ ไทยคมหก ซี เค ยู นะครับข้างล่างจะเป็น หนึ่ง สอง ของ เค ยู นะครับข้างล่างมันจะต้องเป็นนะครับหนึ่งสองเจ็ดสองเก้านะครับตรงนี้นะครับความถี่นะครับ ของ เค ยู นะครับอันนี้ของผมเป็น C band มันก็เลยขึ้นขึ้นแถบเขียวขึ้นมาให้หมดเลยนะครับแต่ถ้าของใครเลื่อนลงมาตรงนี้มันเป็นแถบแดงนะครับตัวนี้นะลดลงมาตึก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 นะครับถ้าเป็น เค ยู เค ยู จานสีดำก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นจานเล็กๆทึบๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับระหว่าง เค ยู กับ C band นะครับเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือจานของ เค ยู band นะครับจานทึบนะครับมันจะเป็นทึบๆเหมือนกระทะเลยเห็นไหมฮะแล้วทีนี้ก็ก็ C band จะเป็นตะข่ายนะครับใหญ่ๆเลยนะครับผมอันนี้ส่งได้ไกลมากนะครับมันควบคุมไม่ได้ก็เพราะจานรุ่นนี้นี่แหละครับ ถ้าเป็นของ เค ยู ก็คือให้เป็นความถี่นะครับหนึ่งสองเจ็ดสองเก้านะครับ แต่ส่วนมากมันจะขึ้นอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ถ้าห้องใครที่เป็นจานแบบที่ผมขึ้นรูปแล้วมันไม่ได้หนึ่งสองเจ็ดสองเก้าก็ให้มาพิมพ์ตรงนี้เลยครับมันสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับตัวนี้สามารถพิมพ์หมายเลขเข้าไปได้เลยอ่าถ้าเป็น C band ก็ สี่หนึ่งสองศูนย์ ถ้าเป็นตัวนั้นก็ หนึ่งสอง เจ็ด สองเก้า นะครับมันจะพิมพ์เข้าไปได้นะครับจากนั้นพอเราเลื่อนมาตรงนี้อันนี้อันนี้ผมจะลองพิมพ์และลองให้ดูนะครับยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าของผมมันเป็นจาน C band แต่ผมมาพิมพ์ความถี่ของจาน เค ยู band ถ้าเลื่อนลงมานี่แถบตรงนี้จะแดงเลยนะครับ แดงเลยนะครับเพราะว่า ความถี่มันผิดนะดูนะครับ ตึ๊บ แดงดึมดึมดึมลงมาเห็นไหมฮะเพราะว่าความถี่มันผิดจำไว้นะครับว่าถ้า C band จะต้องเป็น ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับอ่าพอพิมพ์เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นมาคืนเขียวขึ้นมาคืนนะครับเห็นไหมครับ อ่าเข้าใจนะครับเนาะแต่ถ้าของใครขึ้นมาไม่ถึงหกสิบห้า ไปปรับหน้าจานเลยนะครับถ้าปรับไม่เป็นก็ต้องเรียกช่างนะครับเรียกช่างใกล้ๆบ้านนะครับถ้างั้นมันไม่ได้จริงๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับสาเหตุที่มันไม่ได้นะครับสาเหตุที่มันไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่า พวกหลอด แอล อี ดี มันแตกนะครับหรือว่าสายสัญญาณหักอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ หัว แอล เอ็น บี มันแตกนะครับอย่ามัวแต่มาปรับจานจะปรับกล่องนะครับต้องดูหัว แอล เอ็น บี ด้วยเมื่อกี้มันอัพ โอ ที เอ ถอดปลั๊กและอัพ โอ ที เอ ไม่ได้เนาะก็ให้เรามาที่คำว่าเริ่มนะครับผมจะกดคำว่าเริ่มพอมันอัพให้ปุ๊บช่องสาม ช่องสาม เอช ดี นะครับมันจะต้องเปิดเข้าได้ปกติอันนี้พูดถึงกล่องใหม่นะครับผมจะกดคำว่าเริ่มนะครับ อรอสักครู่หนึ่งมันกำลังรวบรวมนะครับ ดูครับมันกำลังรวบรวมข้อมูล เห็นไหมครับคุณยืนยันที่จะอัปเกรดใช่ไหมถ้ามันขึ้นอย่างนี้มาให้กดตกลงนะครับถ้าหากว่าแถบสีเหลืองนี่มันมาอยู่ตรงนี้ก็ให้เลื่อนมาที่นะครับเลื่อนมาที่ตกลงกดตกลงนะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่ามันกำลังอัพนะครับมันจะต้องให้ได้หกสิบห้านะครับ นะครับถ้าได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือจบเลยนะครับเราต้องไปปรับจานอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นตรงนี้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันขึ้นมาไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่าช่วงนั้นเราไปเตะสายหรือสายหลวมสายหลุดสายอะไรเงี้ยปลั๊กไฟไฟดงไฟดับเนี่ยกล่องนี้จะมีปัญหาในเรื่องการ error เลยครับมันอัพไม่ได้เลยนะอ่าบางทีกล่องนี่ต้องไปอัพที่ถอดไปอัพที่เพื่อนบ้าน นะครับอ่านี่คือขั้นตอนต่อไปที่ผมจะบอกอ่าเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่ามันจะ reset เครื่องใหม่นะครับ มันจะ reset เครื่องใหม่นะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่ามัน reset แล้วทีนี้เดี๋ยวมันเปิดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าช่องสามมันใช้ได้ไหมอ่านะ ผมถ่ายยาวเลยครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไปตัดต่ออะไรเงี้ยอ่า ถ่ายยาวเลยครับทีนี้ผมจะเปิดไปที่ช่องสามนะครับ ช่องสามช่องสามช่องสามโอเคไหมโอเคไหมน่าได้แล้วครับช่องสามเห็นไหมครับ ช่องสามมันจะอัพ โอ ที เอ ให้ใหม่เปลี่ยนสัญญาณความถี่ทำ bit key เปลี่ยนสายรหัสให้เราใหม่หมดเลยนะครับผมใหม่หมดเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ช่องสามก็ผ่านไปได้ปกตินะครับ ก็ขั้นตอนหลากหลายที่ผมบอกไปนะครับก็ต้องทำตามแบบนั้นนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าของใครมันต่ำนะครับปรับจานแล้วมันได้หกสิบห้าแล้วหกสิบหกแล้วสมมุติว่ามันไม่ได้ ก็แสดงว่ากล่องของเราเนี่ยเคยอัพมันกำลังอัพอยู่ไฟดงไฟดับกล่อง error นะครับไฟดับกล่อง error มีปัญหา กล่อง error มีปัญหา มีวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องถอดกล่องของเราเนี่ยถอดแจ็คถอดสายอะไรให้หมดเลยแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับแล้วเอาไปเสียบเข้ากับ เพื่อนบ้านจานเพื่อนบ้านจานเพื่อนบ้านนี่จะต้องเป็นจานเดียวกันนะครับผม ก็คือต้องเป็น type เดียวกัน type C C band ก็ต้องเอาไปเสียบกับจาน C band นะครับ อของเพื่อนบ้านของเราเป็น เค ยู band นะครับจานแบบทึบก็ต้องเอาไปเสียบกับเพื่อนบ้านที่เป็นจานทึบนะครับไม่ใช่ว่าเอาจานทึบไปเสียบจานตะแกรงจบเลยครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่ได้ <laughs> มันผิดมันผิดเราผิดสายพันธุ์กันนะครับมันต้อง type เดียวกัน type C type เค ยู ก็ต้องแบบเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมยังไงก็ เห็นมานั่งชมนั่งอะไรก็ได้สาระความรู้กันไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ตรังอ่ามันจะได้แจ้งสาระความรู้มาแล้วมากดดูนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะทำอะไรที่มันดีๆให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ